อ่า นี่ ระหว่างที่หอบ หอบขนมมาเหนื่อยๆนะคะ ก็จะมาพักกินไอติมก่อน อ่ะ หยิบเลย หยิบเลยคนละอัน
อืม
พี่ใหม่เอาอันนี้เลยเหรอ
อืม
ไหนไม่ไม่เอาไหนคะ
ไม่เอาอันไหนนะ
อ๋อ มาดูก่อน
ไม่เอาตีแต่มันเป็นตีตีของผู้หญิงเหรอโอ้ยปิดก็ไม่ได้
ไหนคะ มันต้องแข็งแรง
ก็จะเอามาหนูไหม
ไหน นี่ค่ะไหนให้ดูหน่อยยกยกให้คุณตาดู อ่ายกให้คุณตาดูหน่อย เราก็มาถึงแล้วนะคะสถานที่ให้อาหารปลานี่ค่ะ นี่วิวสวยมากเลย ให้สะพานข้างบน นี่ นี่โอ้โหตะพาบน้ำโอ้โหตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปให้ปลา แต่ตอนนี้เด็กๆมาพักกินไอติมก่อนนะคะไอติมรสอะไรคะของน้องแมมิ้นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับนมสดใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะ
อ่าของปีใหม่รสอะไรคะ
รถ
นี่ของปีใหม่อ่ะยกให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้นี่ของปีใหม่นะคะรสอะไร ของเนสเล่ เอ็กซ์ตามี โอ้นี่ของเนสเล่นะคะเอ็กซ์ตามี เป็นมือเสือนะคะเป็นกัวยาวนะคะ โอ้โหนี่
อืม
อร่อยสุดๆไปเลยค่ะโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โห มาแอบดูพี่ใหม่ มาแอบดูเลย อืม อ่าตอนนี้พักเบรกกินไอติมกันนะคะ นี่ พี่ใหม่หันมาดูหน่อยค่ะโอ้โหนี่หายเหนื่อยไหมคะ
หายเหนื่อย
นี่โอ้โห พักหน่อยกินไอติมกันนะคะ
มีนมด้วยนะคะ
ค่ะ นี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห ซีดมากโอ้โห
อื ม เออต้องสั่ง
ไหนของปีใหม่ดูดิ ปีใหม่ ปีใหม่คะหันมาดูหน่อยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมไปเลยใช่ไหมคะ อือหือ
นี่นี่ไปกลางกัน
ซีดมากเลย